3 วัน 7 วันนี้ไพ่หมอดาวจะเตือนอะไรท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ เป็นไพ่เสี่ยงทายเป็นพลังงานรวมนะ ไพ่เสี่ยงทายวันเสาร์ ขอไพ่ห้าใบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า อ่ะ ข้างล่าง ใบที่หนึ่งไพ่เตือนนะคะ การมงคล ว้าว คนวันเสาร์จะเจอคนรักนะคะสำหรับใครที่อยู่ในวัยที่จะมีคู่ครองคนรักเนี่ยนะคะไพ่บอกว่าช่วงนี้จะมีคนมาเกี้ยวพราสีคุณนะคะ จะมีคนมารักมาชอบนะ แต่อ่ะไพ่ปกปิดนะ ช่วงนี้อย่าทำอะไรที่ลับลมคมในนะ อย่าทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเนาะลับลมคมใน แล้วก็เป็นไพ่แอบมองแอบชอบใครอยู่จ้าวันเสาร์ ถ้าเขาไม่แอบชอบเราเราก็แอบชอบเขาแหละวันเสาร์ตอนนี้นะ เป็นไพ่แอบมองเกี้ยวพราสีนะคะ แล้วก็ยมทูตอ่ะระวังเรื่องของเวรกรรมนะ เรื่องของนะคะ ช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระให้ดีด้วยนะคะ ยมทูตจ้องอยู่นะคะ อย่าทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะคะ อย่าทำอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นนะ ยมทูตเห็นนะคะ เทวดาเห็นยมทูตเห็นเนาะใบสุดท้ายนะคะ เติบโตนะคะอ่ะไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องดีหรือไม่ดีนี่คือเป็นบทเรียนนะ ที่จะทำให้คุณเติบโตไปในวันข้างหน้านะคะ ความทุกข์ความเศร้าใจที่จะเข้ามาในช่วงนี้ถือว่ามันจะทำให้คุณเข้มแข็งเนาะเป็นการเรียนรู้นะคะ จากอดีตถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะ มันจะมีบททดสอบสำหรับคนวันเสาร์ค่ะ ช่วงนี้นะ7 วัน 3 วัน 7 วันนะจ๊ะอ่ะโชคดีจ้ะ